ไม่ได้
อ๋อไปกลับรถเหรอ นายบอกไม่กล้าเป็นลมเลย ต้องพยายามอดทนนะ
เดี๋ยวเอาของ น้องเฟรมสวัสดีก่อนน้องเฟรมสวัสดีครับสวัสดีครับ ขอบคุณครับก่อน
ตัวนี้จะวิ่งเองไปนู่นเลย นั่งไหม นั่งไหม เอาของไว้หน้า
อ๋อขึ้นมา
ขึ้นได้ครับบ้านแน่นหนาครับ
อายุเท่าไหร่แล้วนะ
ไปเดินกินลายเลย เรียคุณลุงอยู่คนเดียวเหรอปีนี้
78
ไม่รู้จะให้เจ้าของเดี๋ยวจะพา
นะ
ไปน้องมานี่ไป จะได้มีลูก ถือสักถุงมีพร้อมเลยน้ำปลารสดี
มีของค่ะมีครบค่ะมียาด้วยค่ะ
ไม่นั้นได้เลยหัวหอมมะนาวพริก
ยำปลากระป๋องค่ะ
ยำมาม่า
นี้ซักได้นะคะหนูทำจากผ้าค่ะกันฝุ่นได้ด้วย
อย่างดีเลย
ใช่ค่ะดี
ค่ะ ข้างบนค่ะ
อ๋อนอนอยู่
ข้างบนเลยครับติดเตียง
มีแมสให้ด้วยนะคะ
แล้วใครจะคุยกับ
ซักได้นะคะ ใครเอาก็ซัก
ใช้แล้วก็ซักได้ยังไม่ต้อง
เดี๋ยวให้นายกคุยกับ
ทิ้งค่ะไม่ได้
นอนไม่หลับ เอาหมอนหนุนหน่อยเร็วย
กหัวยกหัว
ใส่แมส
ซักได้นะคะแล้วก็กลับมาใช้
ถ้าไม่มีกำลังใจตรงนี้นะต้องแต่งตัวสวยๆมาเยี่ยมผู้ป่วย
ดีครับสวัสดีจะให้หวยไหมวันเนี้ย
อ๋อเหรอ
ชื่อหนูชื่อทาตีน
ครับวันนี้ท่านนายอำเภอก็มานะ
อันนี้ใช้แล้วก็ซักได้ค่ะ
แล้วเนี่ยไงนี่นะแมสซักได้ของนายอำเภอ
ครับนี่ท่านนายกมาด้วย
เอาข้าวสารมาร่วมมอบด้วยเนาะ
นายก
นายกต้องดัง
ครับสวัสดีครับ
เดี๋ยวเขามองเข้า
แกจะเช่าเอามะม่วงไปให้
ม่วงแปลกๆเหรอ
นี่มะม่วงเราบ้านแก
ได้
ไอ้ถ้าเดี๋ยวไป
ใจให้พรดิให้พรดิ
ได้ยินไหมคะอะไรนะคะ
คิวตะคิวกิน
ตะคริว
ตะคริวกิน
อ๋อ
คิวตะคิว เดี๋ยวหมอดูแล้วกัน เสียงดัง
นายกก็มานะ ใครมา
เดี๋ยวนี้เขาทำบ้านแบบนี้นะ
นี่ค่ะคุณยายอันนี้เป็นแมสนะคะซักได้ค่ะซักแล้วก็มาใช้
ชนมาแจกของให้กับผู้ยากไร้ในตำบลหนองสำวังนะครับทางการบริหารส่วนตำบลเรา ก็ มาร่วมด้วยนะครับวันนี้ก็เป็นการร่วมกันระหว่างท่านนายอำเภอนะครับหนองเสือนะครับก็มาร่วม มอบ ของนะครับเป็นถุงยังชีพให้กับผู้ยากไร้นะครับ ที่หนองสำวังครับ
ครับผม
ต้องถามนายว่าวันนี้ออกช่องไหน
ไปรถอ้ำนี่ นายขึ้นรถอ้ำสี
เอาเลยเอาเป็นถุงนั่นแหละเดี๋ยวเขาไปแยกเอง
มาถ่ายรูปที่หมูยก
มาใส่เนี่ยได้เหรอ ปันสุข
เดี๋ยวนายกนางมาทำกันอ๋อ
นพรัตน์
นายกลิงของลงกัน
ใครอ่ะเก่ง
ชิ้นไม่เกิน2 ชิ้นอะไรเงี้ยที่จะไปถุงใหญ่ปุ๊บเดี๋ยวข้างหลังเขาก็จะรอโอ้โห